อืม
ไม่เปรี้ยวหรอกนะ
อืมอร่อยค่ะ
อร่อย
ยายรู้อยู่
จะดูอยู่
ถ้าสมมติว่ายายมัวแต่มาทำนี่ยายก็ไม่ได้กินข้าวแล้วมื้อนี้
เอาไว้ตรงนี้
ตาไม่ถึงอ่ะ
อืม
แต่
คนนั่นกับพุ่น
กินแน่หรอเดี๋ยวแต่
บัวมาดิเพชรหยุดเล่นก่อนมากินข้าวกับลูก
แม่
เรียกแม่เหรอลูก
แม่มากินข้าว
อืมพ่อเหรอลูก
พ่ออยู่ไหน
พ่ออยู่ไหนพ่อเรียกสิเรียกพ่อ
พ่อ มากินข้าว
มากินข้าวค่ะ
มากินข้าวค่ะ
พ่อขา
พ่อขา
แม่ขา
แม่ขา
เพชรขา
แม่ขา
มากินข้าวค่ะ
แม่มากินข้าวค่ะ
ตอนนี้หนูกินกับตาเล่กับยายอยู่
จะกินกับตาเล่จะอยู่ตาเล่
อืม อร่อยไหมลูก อืม โอ้มีการกลัวพี่ด้วย อ่า
อยากกินเบียร์ไปกินต้มไข่
เดี๋ยวยายเก็บจานตรงนี้ก่อนนะ
กินอะไร
ชูดิชูเดปับ
ต้มไข่ที่ไหน
กินอะไรยัง ไปกินทอดไข่แล้วลูกวะ
กินยัง ไหน
พ่อ พ่อก็ไปดูอาหารหน่อยสิ เมนูวันนี้อ่ะ คนอยู่กับอันเนี้ย เนี่ย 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 ไปเอากับข้าวไปไว้บนโต๊ะอ่ะ อ่ะ มา อย่างนี้
พี่แตงจับกัน
จับกันนะ วันนี้ มาเสิร์ฟอาหารแล้วค่ะ อย่างนี้นะ ถ้าสมมติว่ายายทำอาหารแล้วหนูก็มาเสิร์ฟพ่อกับแม่นะคะ นี่หนูก็มาอาหารมาแล้วค่ะ
อ่านทำอะไรคะ
เชิญรับประทานทางนี้เลยค่ะ
ทำ อะไรคะ
นี่
แต่ที่มี
อาจารย์ชวนด้วยเลยค่ะท่านชวนนั่ง
แง่ๆคะแนนน้องโอ้ใจเนาะโอเค
โอเค
เลยค่ะพี่แตน
อ่ะถือ ค่ะ มาแล้วค่ะมากินแบบนี้
เฮ็ดกินข้าวลูก โอ้
มาลูกมานั่งคนละโต๊ะเร็ว หนูนั่งตรงนี้นะ ค่ะ
มันร้อนอยู่
ไหนข้าว
อู้
ข้าวไหม
มันร้อนอยู่
กินข้าวไหม
ยังไม่ได้ขอโทษค่ะมากับตาเล่ก่อนนะคะไม่เป็นไรนะคะอู้ขอบคุณค่ะ อู้ดูอาหารเมนูวันนี้สิ เชิญค่ะเชิญค่ะน้องเพชรน้องเพชรมากินข้าวแล้วลูกมา น้องเพชร
มันไม่กินข้าวหรอก
เอ้าทำไมหนูไม่กินล่ะลูก
ไปกินเอง
เฮ้มากินข้าวเลยลูก
เขาอยากกินน่ะ
มันไม่หิวหรอ
อีกก้อนหนึ่งเอาแล้วก็นี่ข้างในมันจะสุกนะ
นี่ไงคะสุกมากเลย สุกมากเลยนู่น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 ดูดีๆมีรางวัลอันนี้มันสุดท้ายค่ะมันหนาค่ะ
มีแต่อยากกินเลยนี่
เขานุ่มดีเนาะ
ค่ะ มันต้องข้าวเหนียวเหนียวค่ะมันถึงนุ่ม
พี่แตงอยากเอาอันนี้
อยากเอามะเขือบอก
เอามะเขือ
กินได้เลยค่ะ
กินได้เหรอ
เพราะว่าในกินดีกว่าเราไปเนี่ยกินเนาะ
อืม
กินได้เหรอ
แล้วมันแข็ง
บางที
มันชอบกรอบนะ
บางข่อยกับว่าให้ในมีโอกาสที่จะเขาขอโทษกันนะคะว่าเป็นหยังนะคะบางทีเขากะยุ่งสิล่ะ
พี่แตง
ไลฟ์สดค่ะ
ธรรมดา
ฝนตกอีกแล้วพุ่น
อยู่ที่แตง
นะตกอีกแล้วฝน
ธรรมดาภาษาเด็กหน่อยเนาะมันยังมากมายเด็กหน่อย
เอา แตง
อืม
ไม่เปรี้ยว